บัดน,นี้วันที่24เดือน5-2-5-6-8เป็นวันที่24่ี่ที่บพบจนายวิบรจน์สุนทรภัยขรสวามเิียงสวสัจยาพระสูตปรปรีดลพนต่างถวายเป็นพุทธาูชาทำพุชา,า,ชาสักบุชาเดวคุบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตขาเจจงตั้งมัน่นในบรสตอตเ้เทริญบทที่หนึ่งกระรัตนารตรอรหังสมมาตรผุโภคภาวุจามก้อนดังวราเทมิสวดข,ขาตวรตวาธรมโมธรรมมังนภสามิสปปฏิปนโพตตัวสกัโังมัมิบทที่สพระพัยิอุชาพระพิพินา อาารันมัสัมพุทโธสุจิตตปนิพุทโธคุณนหิฉลนามะมาโนธานิป,ปรมีจัติสติเยววชิวาอหานุทังธรรมังสังคังฉลานาัคโตปุชฌิมิตาลนาเตยังธรรมังจารามิโสธินาบริสามชุนนิปดาธรรมตาจากเกจักกะวะเคสุเอตตกเทวตา สตรรมะมูลราชสาสนันทุสัตว์ธมบกชัสักเก้กบเมจรเบสติกาสักเจ่เขตวิมานีที่เปรัสเทศคเมตลุก้านาตพื้นที่เขตเปูมาจียันตุเตวาชาลชราวิชเมียัตมพนนาคาสีานตาสกิมูลีรวชนาฏสรรบมิุนาตุธรรมาสรงระกาโลยมไม่ทั้ตาธรรมาสงกโรยมทั้ตาธรรมะทรงกาโลยมทั้ตาบทที่สีปู่พราพากัน้มการนโมราสาปกตัลาตุสัมมาบริสัมมุตสาปกตุลตสัมมาบริสัมมุตสาปกต ปททีหาาไตราสนาคุณปัทภพุทธังศาสนงกระฉามิธรรมังศาสนงกระฉามิสังฆังศาสนงกระฉามิทุติยัมปีพุทธังศาสนงกระฉามิทุติยัมปีธรรมังศาสนงกระฉามิทุติยัมปีสังฆังศาสนงกระฉามิตติยัมปีพุทธังศาสนงกระฉามิตติยัมปีธรรมังศาสนงกระฉามิตติยัมปีสังฆังศาสนงกระฉามิปุทีโหสัจจกิริยคาถานาทิเมสนังอันยังพุทโธเมศาสนงวรังเอเตนะสัจจวะเินยังสตีโคตุเมสปัฏา นักที่มสนัทธางานยังทำมือมสนรังธาวรังเอจนาสัจรวชนสโตรทีมหอกุลุศปทานักที่มสนัางานยังทำอ่าสังโฆเมสนัทาวรังเอจนาสัจรวชนสโตรทีมหอกุลุศปทาบทที่เจ็ดตีรัตนะปานามาคาถาพุทธังนัมเมตนาภูตตาสดีละจิตตังธรรมังนัมเมตนาภูตตวิสุทธิสารังสังฆังนัมเมตนาภูตตสุสีทาริจิเอตังนัเมตีรัตันังตาณัตยาตยาวหังสัมมาสโมตริ ต่วัตถวุวิเศษวิเศษส,สูตังอัญโยายานตุตตะคุณโยคาวะสปะวาทาัทังอสุมิตยัมปิหิปิตะเวถวาญาติทันเตเอกังวินาตะทีรเสสมาสัมภเวนะโลเกกทาจิจจจิเลนจัปาตุภูตังคัมพีระยานวิสัยัง,ยงอธิชุตตะสะัสสตังวินยุหิปันธิตาชาเนหิวิรชัชวิรัยดูปัง โลกัมหีเกหิจิกัทัตจุปัฏทพนียังเกสศช,ชีสว,วิธิตังคุณาย,ยาคุณาคุณกะคุณากาตายตานาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุดปัสตังมนาสิสุทธาปสา,าทานางังปุญญกิกานะมาสมุตตมะปุญณภูมังทุกขาปมุต ชนะมุคาสรนนังคตานังปูชาระเหตุสุปรามังอภิปูชาเนยยางนิพานะตชิกิริยายุปะนิสสยัสสังสัมมากิเลสมัสสโสธนะสิทธิยาจะสาธุสาธุหิอัตะกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนนังคมณียเมวะตสมาหิตังติรันาังสรนนังคตัมหะ ลันตินทิวังคณะเน,นสุสมาสนมัสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุป,ปสันนจิตตาปัตถารุปาลิจริยาสาทารตาจะปุญเยนตัตถะสุก,กะเตนะสุขีพภเวมุเดชนะตัสสะจาสาทาปิสุวัติหตุเยเจถะธรรมะวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตลาพิสมโยนิยโตสุโกชังตัสโสปานิสยะจยายะอยัมปิโหตุวัตุตตเยปาริจิโตสุปัทาสุปัสาธากาโลแปดนำ้ำากาศสถิกาถาโยจกุมาโมหามาลาปะกัตโทสัมังวัพุทโทสุขโตว,วิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขตมังชนะตังวินเนยังผู้ทังวัดนำตังศิลสานามามิโลกัส,สานาทจาวินายกัจจะตันเตชะสาตเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเวนตุธัมโมทชโชโยวิยะตัสสะส,สัตถุกเสสิโลกัสสาศวิสุทธิทมกักคิขังนิยานิโกธรรมะทรสัสสะทารีทตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธรรมังวัดังตังศิลสานามามิโมหะป,ปัทารัง อุปสรรตธาหังตันเตชัสาเตชยาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตตุสัทธรรมมเสนาสุขตาดุโคโยโลกัสะปาปูปะกิเรสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยสโกจะจวกขาตธรรมังวิชิตังกะโรติสังคังวัลังตังศิตาสานมามิพุทธาในพุทธังสมารีทัศิจริงตันเตชัสาเตชยาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุ บริเก้านโมกะอัฏฐคถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสัมมเหติโนนโมตมะธรรมะสาสวะขาตัดเสวะเตนีชาวนโมมหาสังคัสสาปิสุวัตะสีตัชจิโนโอมนโมโอมาตายารัตสะตระนัตตายสะสัชุกังนโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัชุตตายาสปินโมการะปะภาเวนวิข้จัตุปัทวา นโมกาลานุภาเวนะสวัสดิโหตุสะปทานโมกาลัสาเตชนะวิธิมหิโหมิเชเตชวาบทที่สิบมหาสมัยสูตรเอวะเมาสุตังเอกังสัมมยมขวาสกเกษสุวิหารติกะปิอรุสมิงมหาวเนมหาตาปิโกสังเกตนะสัตทิปจารวิธิโกสัตรีสะเปยบาลาเตีหีทัสสีโลกธาตุวิเทวตาเยปุย,ยนะสัตทิเวตาโหติภะวันตังศาสนายภิโกสังคัจจะ อาโคจตนงสุทาวสกายกาณเทวนอสราโยังโขพวาสกิสุเวรติกาปิโรสมิงมาวิมาตาพี่กสังเกนะัิมจกติพ่กูจะติสเปยวันเทหิติโลกัทุติเทวตายุีนาสติปุจตาโหปะนตังรันายะพี่กสังคัดจัยานุนมยัมปิเยนะพระวานุปสักมยัมอุปสกมิจวาจวัตโตสติเกปเจคาาภสยมติอาโคตาเทวตสยชิมมนะ นามาภะรวาปุริโสธรรมชิตตังวาภาหังปัสสาเกยะวาลาปัสริตังวาภาหังสาวิเชยยะเอวะเมวะสุชาวาเสสุเทเวสุอิจาริตาภวตุบุรละตุบะตุลังสุอะระโขตตาเทวตาภควาตังอภิวาเทวตาเอกามังตากลางสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควาโตสถิตเกอิมังคาสังอาภาสีมหาสมายุปวันสัศมิงเทวกายาสมากตังอาคาตามะอิมังธรรมะสอยังสถิตาเยวะอปะระชิตังสังคันต <cido> ิอะระโขปตาเทวตาภควาโตสถิตเกอิมังคาสังอาภาสีตาตระพิโฆวะ ธรรมะทหางสุจิตตังอัตโนโอุชุก,กมกางสุรารีว่าไม่ตมนนฑ์ค่าเหตุวาิจิอานิรัก,กติปติตาติอปะโขอภะอปะาธิวตตพัคตโตสถิกยมากน,นาคภพสี เชลวะกีลังเชตระวปริคังอินทากีลังโอหะจมัติเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจขุมมาตาสุขถูทุทันตาสุสุนะครับที่อัตถโขวาราเทวตาพอะโตสันเกีอิมังคาหังกภาสีเยเกติชุกทั้งสระนาคตาเสนาเตขมิสติอัปยภูมิกวะหายมรุสังเทหังเทวบกยังปริยุเรสันติติอัตถโขเพระเว่าพิขุขมาเตสีเยปุยนาพิฆเวเทสุโลกชาเทสุเทวตาสัานิพัติตาโหติตตถาคตังทัศนายะพิคุสังขจจะเยปิเตพิฆเวอรเหสุงอัติธรหันโตสัมมมาสัพุทธะเตสัาน ชโยทัสานิปติตาเอฮตุสเสรยัชปิไมหังเอตระหิเจปิเตปิกเวภพระสันติอนุขจมัทฐานาอรหันตตสัมมาสัมพุทธเตสัปปิปะขอนตานังเอตาระมะเยวะเทวตาสานิปติตาพริสิษณีเสรยัชปิไมหังเอตระหิอเจคิตสามิปิกเวเทวะยังนามามิกิริสามิปิกเวเทวะยังนามามิ เจติสามีพิฆเนเตวกคยานังนามาเมกังสุนันตราสาธุกรรมนาสิกโรชาภาษีสามิติไอวังพันเตติโขเตพิขุวะขวาตโตวันจาสุปะขวะเอตจัตถวจาสิโลกมรุกัดสามียะถาภูมามาตถาสิตารเยสิตาคิรดิพะราหิสตตาสมัยตาปุถุสีหาวสัคลีนารโอมังสาปิสมโมโรปมนราสาสุชาวิปะตานามนาวิลาพินโยปัญชเตเตว่ากปิโวนวันนี้กปิโรชเวีตโตมันวสัทธาสังเกเสนเนตตา กเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาาภิฆวโรเตจะอัฏฐมังกรุงพุทธศาสตรสุตวะพุทธศาสตศาสนาเอเตสัมปตุโลหุยานาอมนุสสานาศาสนาอับเปเกสัจมัตถกุงทานสังอาสาสตตลิงสตังเอเกสหัสจานางอมนุสสานัมัตถกุงอับเปเกสาสัมมัตถกุงใช้ชาสัพพอุปาหุตั่นจ้าสัพพังอภิญายะเวกิจวันยัตุมาจตุงวิชาสวเกีนะณีราเตวกายาอภิกันตาเตวิชนาาภิกโวเตอะเยโวหังกิติสามีกิริยหรุปุปโสรสัจ ชตตาสหัสสาวะยขาคมากะวิถวายธิมันโตชุติมันโตวนมโตยสินโนโมทมมนาภิกามุภิกุาสมิติงวนังชาัสสาเห็นมาวตายาขนานามิโนอิมันโตชุติมันโตนมโตยสินโนโมทมมนาภิกามุภิกุาสมิติงวนังจาตตาคิดทสหัยาขนานานตนีิมันโตชุติมันโตวนมันโตยาสินโนโมทมมนาภิกามุภิกุณาสมิติงวนังอิเจเจสขาสาสหัสสาวะาขันนนันต่วันนีโนธิมันโตชุติมันโตวสนมันโตยาน ยักษ์ขาเวสสัมมิตาประชาสตายักษ์ขานานามแต่วันนี้โนจิมันโตชูติมันโตวนาวัตโตยัสสินโนโมทามนาพิการมูบิคุนาสตมิติงวานัง กุมิโรราชกิโกเวปุตสันนิเวศนังพิญโยนังสตาสหัจังยักขานังปเยสุปปาสติกุมิโรราชกิโกสุบะคาสมิติวะนางปุริมัจจทิสังราชาสตาตโทวาสสติคันธมานาอันทิปติมาราชคีโสิโสปุนตปิสตาพระโวยธรรมนาห์มหาภะไรทิมันโตชุติมันโตนมโตโยสัสสินโมุรรมนาภิกามุงพิกุณาสมิติวะนางทักขินนักจิตสังราชาวิรโหสัตปาชาสติคุพันธานาอันิปติมาราชโสิโสปุนตปิสตาพระโวยธรรมนาห์มหาภะไรทิมันโตชติมันโตโนมโตโยส ชาวิรุปโกปภาษาสตินาคานาธิปติมหาราชยัยสสิโสบุตตปิสตะภะโวอ,อินทารมนามหภาภราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันมันโตยสัสสิโนบุธรรมนาภิการมุงพิกุลางสมิติงวนัง อุตาราชเจิจังราชากุเวลตป,สสสสา,ปา,า,าสัสติีคาคานาธิปติมหาราชยัสติโสปุตปิสตตาพระโวินธรรมนามาพระไริมันโตชุติมันโตว,วรมโตยัสสิโนโมธรรมนานพิกามมพิกุนางสมิติวนนงปุริมาทิสังร,รัตตาลบททษศีในนวิรุกโกปชิมนาวิรุปกโกกุเวโรจลังที่สังจัตตารโรเตมาราชาสมันตาจาัตตาริสั่งัตตรมนากังตุกว,วเนกปิวชเวสเตสังมายายวิโนทัสษะอากูวชนิกาสชามายากุเวนทุเวนทุพิภูจะพิภู สุโตจะมัตจลิจิตาเสนโนจะคันตะโพนโคตราชชนโนสะโพอาคูปัญจสีโคเจวะกิพุรุสุจิวัชสาเอเตจันเยจราชาโดคันตะปัสยาตุภีมุธมานาภิกามุภิกุนาสมิติวนังอนาคูนาสภานาคาเวสตาลาสหัสชกากระพาสัตตะาอาคูปยาคาสหยาติพิยมุนาจตชาลัคขาจะอาคูนาคายาสิโนเอระมันโนมหานาโคโสบคาสมิติวนังเยนะคาลาเชสหัสาหาดันติธิภาคัชิทิภาทิชาปะกิวิสุทธิจักขู วิหายสาเตวันนามาชปตาจิตตาสุปัญญาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาศิส <ư? S 1> ุปัญนโตเขมมามากาศิปุทโธสันน่ะฮิว ate ัจหิอุบาววะหยันตานาคาสุปัญนาสนามังกังสุปุทังชิตาวชิรหัตเถนะสมุขชังสุราสิตาพัทโลวัสสวาเสเตอิิปันโตชุยทัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมวอสุราธนาเวคขสาเวปัจจิติปัุจิติจารหาราโทนามุจีสหอาจารย์จารภริปุตันนรสเพเวโรจนามกาธนหิตวาภริเสัยนางพันธารุป ลา,ลาหูพันธะมุปาขมุงสมายโยสานิพันธ์นเตไปขุนนาถมิติมานังอัปมจเตวิ อโปจะเทวาปฐวีจเตโชวายโยจัตตาบุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสระหะเมตตากรุณาไกยิกาอาคุเทวาวิยะสัสสินโนเจตเตสัสกายาสะเปนานานโรนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวตโยยัสสินโนโมธมานาภิกามุภิกนังเทมติงวนังเวณูจะเทวาสหาดิจจาสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสัตเทวาจะธรรมคูบุรคิตาสุริยสุปนิสัตเทวาสุริยมาคุบุรคิตานะครับตอนนี้ปุรคิตวาอาคุมันตะวะลหกา วสุนางวสุโวเสถโถตะกุบัคขับบรินทัศโธพระเสดเต้าสากายาสภินานต์ริโนอิธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสสิโนมุทามานาภิกามุมิกุลนาสมิติงวันังอธากุสะภูเทวชระมักคิสิขาริวะาริชกาจะโรชาจะอุมาอุปานิพาสิโนวารุณาสขาธรรมะจะอายุต้าจะอาเนชกาสุริยยัุจิละอาคูอาคูวาสวาเนสิโนพระเสดเต้าสากายาสภินานต์ริโน อธิบัโตชุติบัโตนามบตโตยสิโอมธรรมานาภิกาูภิกุนางสมิติงวนังอาาูาูเทวาชาลามักคีสิขาริวอธิกาจารชาจารุมาอุพัิมนาสิโนพรุณาสหธรรมาจาจุตาจาอนชกาุรยัญจุไรอาูอาูวัศวรเนสิโนทสเทสายาสเพนานิโนอิบัตโตชุติบัตโตนามตโตยศสิณโมธรรมนาภิกาูภิกุนงสมิติงวนังมันสมานามาส สมณามหาสมณามนุษยสามนุษยสตมาคิกขาปทุติกาอาคูอาคูมนุทุศิกาอาดากูฮาลโยเทวาเยจรลิฮิตวัสินโนปรคามมหาปรคามาคูเทวายเยสัสสินโนพเตเตสัสชากายาสเพนนนันจวินโนทิมันโตชุติมันโตอนามันโตยาสสินโนมุระมานาอวิกามุพิกุณังสมิติวนังสุก้าอรุมหาอรุณาอาคาเวคณะศาสังห,หาโอภาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจขนา สถานมักตาคาราขชามิสกาจายาสาซิโนสารยังอาคาปชูโนโตรุิสาธรรมทิวสักติสศเจติทศกายาสเพนนานโนิโนทิมันโตชุติมันโตวันมโตยาสาซิโนโมทามานาภิกามุมิกุณนาสมิติงว่นังเขมิตาเขมิยาดุสิตายามากันนากาจายาสาซิโนสัมพิจการจัลมาเจตาชกินะมาจาสวานิมานนารติโนอากัวถากขุบันนิมิตาทศเจติทศกายาสเพนนารอนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมโตยาสาซิโนโมทามานาภิกามุมพิกุณนาสมิติงว่นัง เกษตรเทวะลิกายาสเพนานานันจากวันนีโนโนามาวาเย,ยนะอังชุงเย,ยจันเยศิราสังหาปาวุชชาติมักขีดังโอคตินม,มานาสวังท่าเค็มโอคาจลังนาคามจันทวะัติตาติตังสุพามมาปรมัโตจักปุตตายทิปัโตส,สังขสนากรุติสจักตัววขาสัพพีดีวนังสหาสหาะพราชาชหะชพมลโลกานังพระาาพัมมปะติเทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะส,สัสสีโสปุตตปิสตตะวะโวอิธามนามหาภราไม่ใช่ วัปบนนุชุติปันโตพิจมากายโยยชาสิตโสสเซชัยอิสระอากุวันเจกาวาจวัติโนเตสะจัมชกโตอาคาหาริโตวาริวาริโตเตจะสัเพภิกันเตสินเทเทเวสภมาเกเตจะอาศะบกคลุงพุทธศาสสานาง เตจจัดสัพเพพิการเตสินเทเทเวสพามเกมราเสนาภิกามีปัสสักกนัสสปัญเทียงเอธะคันธาดชาพันธัชาลาเคนณปันธามุรุโวธรรมตาปริวาเลฉามาวมุสิตาโกตินังอิติตาชามหาเสโนากันหาเสนาเปสิปนินาตระมาหักจ่า กาลังตวัตวาเพระวังตถฐาภวุสโกเมโคลชนะยันโตสวิจุโกตราชัยโสปจุทาวัตติทกุฏโธสยังวเสตจัสพังอภิญญายะวะคิจว่จะคุมมาตัววันที่สกาดสมุเกตเนเเตมาลเสนนาพิกัารเตวิชาณธาพิกาวโอเตจะอัตจะบามากรุภุทัสารจุตวะพุทธะสาวชนางวิตาลคเิปักกามุเนสังโดมัมปีสยุงสัพเพวิกระสังคามาพยาติตายาสสิโนเมลพันติสังหุเตหิสกวาคาเตชนสุตาติโอ้ยน้ามืดจุกง โหดีสิบเอ็ดมังคลาสุตตังเสวนาจะพาลานังปฏิตานังจัเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตามารุตมังปิรูปัะเทสะวโสปุภะจะกตปุญญตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตามมรุตมังปะหุสัจจัญจะสิปัญจะวนโยสะจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตามารุตมังมาตาปิตุปันทานังบุตตะทาราสะสังขโห อนาคุลาจักกามันตาเอต,มมตมัมมังคระมุตตะมังทานาจักธรรมจติยาจะยาตากานัาจักสังขโหอนาวชานิกรรมานิเอตัมมังคระมุตตะมังอรติวีรตีปะป,ป,ปามาชป,ปานาจะสัญยโมอัตตมาโชจะชัมเมสุเอตัมมังคระมุตตะมังคารวโวจักนาคารวโวจะนิวาโตจะสัญกุธ,ธีจกกะกตัญญุตากาเรนะธัมมะ วาสนะเจวนานังเอตามรุตมังขันตีโสวะจัสตาสัมมนานัจจตสัสนังกาเรนะธรรมะสากัจฉาเอตามรุตมังตโปจพัมมะจริย,จ,รยจ,จะอริยสัจจนนรรนานะทัศนังนิพพานะสัจิกิริยาจ,จะเอตามรุตมังบุตัสสะโลกะธรรมเมหิจตตังยัตถะยัตสะ นก,กร,รัมปติอโศกังวีรชังเขมังเอตามัคุตมังเอตานิสานิเอตาทิสานิกัตวานาัพพัฒธรรมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัชันติตันเตสังมังคละมุตมันติสิบสองรัตนาผลิตยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสัเคสุยัง สุขะสักเเคส,สุวายังตระนางปณิตังอิทนโนสามังอธิตถาคตเตนะอิทัมปีปุะเทตระนางปณิตังอิเทนะสะเจนะสวัสดิหอนตุขยังวิรคังอวตังปณิตังยาตาชกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเเอนะสมาธิกิจติอิทัมปีธรรมเเอตระนางปณิตังอิเทนะสะเจนะสวัสดิีหอนตุ ยังพุทธเสธโธบริวันนยิสุจีสมาธิมานันตริกัญญามาหูสมาธินาเตนะตโมนาวิชติทัมปีทำเมตระนังปณิตังเอเตนะเซเตนะสุวัติหนตุเยปุคลาอาชาสตังปาสักถาจตาริเอตานิย er ุคานิหนติเตนะคิดเนียยะถูกคราตสะสาวกาเอเตสุธินนางนิมหาภารานิอิทมปีสังเคตระนังปณิตังเอเตนะเซเตนะสุวัติหนตุเยสุปยุตตาปาราสาสเพนานิกามิโนโคตมัสสะสนะหิเตปฏิปตามาตังมิไกหะรตานุทานิปุติงปุชามันนาปิชัมปี สังเคตันปณิจงิเนะสจนสวพินตุขีนังปุรอนังนวังนักทีสัมภวังวิรจจิตายาติเกภาวะสมิงเตขินาพิชาอวิริชนทานิพันติเทลายาถายัปฏิโมอิทัมปีสังเคตรังนังปณิจังเอเจนะสเจนะสุวัติหนตุสิบมธมมบสัสวัตอัตตาหเวชิตตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตทันตัสสโปตัสสะนิจจัง สัญญาตาจาริโนเนวะเทโเทโวนาคันทพโพนามาโดสหภพโมุนาชิตังอภะชิตังกายลาตถูตถาดูปัสสะชันตุโนสิบสี่เกสปุตละสุดภพาสิตามเพาสิตมีทังเนตเตนะภควตา ชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุเทเธนะเอทะตุเมมาอนุสะเวนะมาปามัลลมมะปะระยามาอิติกิยาละมาปิชากะสัมปทานีนะมาตักกะเหตุมาคณะยันเหนะมาอากาป,ะ,ปะละปะลิลิตะเกนะมาฤทธิทิฏนิทิฏ ชานักขันติยามาปวดพระรูป,ปะตายะมาจามโนโนคาลุยาธาตุมเมเหตอตตะนาวชาเนยยาธาอิเมธมาอกุจระอิเมธมาสวัาอิเมธมา,ว,า,มธมาวินยุคาลาหิตาอิเมธมาสมัตตาสมัตินาอหิตายะทุกขายะสวตตัตติอัชาตุเมเหปชาเหยยะลาถาตุเมเหตอตตะนาวชานะ ชาเนยยาชาอิเมธรมมากุสดาอิเมธรมมาอนัวชาอิเมธรมมาวินยูปัสสาอิเมธรมมาสมมาตาสมาทินาหิตายาสุขายยาตวัตตินะวตวัตติอัชะตูเมเหอุป,ปาสัมปชะวิหะเลยยาถาติสลับจังเลยสิบห้าอุป,ปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตตามัปปมายุงชาลูปณีตัสสนะสันติตานาเอตัมพยังมรณะเ,เปามโนปุญญานิกะยิราชาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตามัปปมายังชาลูปณีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรณะเ,เปฆมโนสโสกามิสังปะชะเหสันติเปขโขโยธากายณะสัญญโมวจายะอุทะ เจตสาตังตัสสะเปตตัสสะสุขายโหติยังชีวมโนปากาโลติปุญญธรรมโมหาเวรักขันติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาหาวะหาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินโนสุจินเนนะสุขติงขัชันติธรรมจารีสพเพสังคาราอนิจจติยะชาปัญญายาปสติ อาชานิพินทัตติทุกเขเอสะมโคสวิิยาจัพเพสังขาราทุกขาติยถธาปัญญายปัสสติอาชานิพินทัตติทุกเขเอสะมโคสวิทิยาสัพเพธรรมาอนตติยะธาปัญญายปัสสติอาชานิพินทัตติทุเขเอสะมโควิสุตธิยาสิบหกอปันนกชาดกอปันนกันทานเมเกชุติยังอาหุตกิกา เอตัชัญญายะเมชาวีตังคันเหยยะอปันนังรหเวพะหุงเวสระนังยันติปภะตานิวนาีิจะอารามะลุกะเจตยานิมนุษสาพยะตันชิตาเนตังโขสระนังเกมังเนตังสระนังสระนามุตตมังเนตังสระนัมาคัมมะสภะทุกขาปะมุจติโยจะพุทธจะธรรมจะ สังคัจจะสลัดังคโตจัตตาลิอริยสัจจานิสัม,มปัญญายะปจ,จติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขสัจจะอติกกากมังอริยจะอัตทางคีกลางทุกขูป,ปะสม,มะคามิทางเอตังโขสลัังเขมังเอตังสรมุตตะมังเอตังสรณมามาคมาัมมะสัพพาทุกขาปะมุตจ,จติสิบเจ็ดพันธิก,ร,ร,กร,รับตพันธิกรลับตาคาถา อติตังนาวนาวาคเมยานปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ร่วมเวลาไม่ครม่วงสิ่งยังไม่ถึงนิยธาทยะยาทาตีตามปะหทีนาตังอปัจจานาคตังสิ่งที่ร่วมเวลาก็ไม่สิ่งใดเวลาสิ่งเงยไม่ถึงกัไม่สิ่งเงไม่ถึงปัจจุบันนัจจะโยทำบางต่อท้าต่ท้าวิปัสสติอตานี้หังอสังกุปังตังวิธานุพุรุกยเยบุคคลใดเห็นจะทำปัจจุบันไม่ง่าี้ยแม่งแค่ทำมันได้บุคคลนั้นเพิ่งจะทำเรั่งนิ่งให้ปุบปงเถิด อาเชวากิจจอิจจะมาตปังโกชัดยามานังสุเวพื่อนของเเชวันนี้ใครราจู้ความตายวันพรุ่งนะฮิโนสังฆาตเตนะมหาเสนีย์มาชูนาขอความตายขอความประเพณีกับมาชุดกับมชุบุญ,ญ่นนั้นย่อมมีเกล็ดองหลเอวงวิหารีมาตาบงิงอโหรตะมาทันมาตันทิตังตังเวพันเทกะรัตโตติสัตโตอจิคเตมุนิติพระมุนิผูสงบ ย่อมเรียบุคคลผู้มีปกติอื่นอย่างนี้ย่อมมีมีความเพียรไม่เกิดขันว่ากันคืนนั่นแปลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญกับชนิดแล่สิบแปดอภินหะปัจเจเวกคานาะทะแปลชราธรรมโมหิชรางอนาติโตเรามีความการเจ็บไข้ธรรมดายอมพ้นความาจ็บแก่ปไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บไข้ธรรมดาจอพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณาธรรมโมหิพญานังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจนพ้นความตายเป็นไม่ได้สัพเพปิเมปิเยหิมนาปิหินานาภวิณภภาโวเราจะเราเป็นพิจิตรต่างคือต้นพันธุ์พลาของเราของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมาสโกมหิกรรมมาชายาทุกกรรมายนิกรรมมาปัญจุกกรรมมาปฏิสโลโนเรามีกรรมของของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเันการเกิดมีกรรมนี้เป็นกัมพุติตามมีกรรมที่พึงอาศัยยังกรรมังกริสามีกัลยาณังวาปะปะกังตัสสะทายาโทวิสามี เราทํากรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องได้ผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมห,หิอภินถางปัญจะเวขีตับพังร้อหงหลายคุ้มร้องหลงคุ้มพิจารณาอย่างทุกวันเทินสิบเก้าเทวตาอุโยชนะกขถาทุกขปัตตาจิตุขาพยาปตตาจนิดพยาโสกปัตตาจนิดโสกกโหตุสัมเพปิปานิโนเอวตาคาตาเหต์อเมหิสัพพตงปุญญสัมปทังเทวสัมเพเทวานุโมทันตุสัมภพาสัมปติสิทยาทานังชาทันตุสัทธายาสีรัก สีดังรักขันตูสัปปาพชาภาวนามปีรตตาโหตุคัตฉันตุเทวตาคตาจัพเพพุทธาพระปัตตาปาาเจกันันจะยางยพระรังอรหันตานาันจเตชะนรกขันพานาันธวิสปัสโสบที่สิบเทวตาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีสกเปคะเลโพทิงคะเลตะหิกตะ,ะ,ะหิงตาธรรมะทานเนนะภววนตุปูชิตาโสถิงตโลนเตชะวิหารามันทะเล เทราจามัชานวกาจาพิกโวสารกาธานปฏิอุปสากา้ามาจเทสานิคามะจะอิสลาสัมปานาภูตตาสุกิตาภวันตุเตชยาชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสสาตาอรโวปปาติกานิจญานิกังธรรมะวรังปะ กิจเตสัพเพปิทุกขสัตกกรโตูสังขยังสังขยังทาตุจิรังสตังรัมโมธรรมัทลาชบุคลาสังโคโหตูสมรคะสมโคโวัตทยะจะหิตายะจะอัมเหระขันตูจัตรัมโมัมเพปิธรรมจาลิโนทิ like ่งสัปปานุเนยามะธรรมเมอริยบเวทิเตสิเต21สัพพะปฏิทานคาถาปุญญส สิธานิกะตสะยานัญญิกตานิเมเตสจจาภาคินโนหตัสัตสตานันตาปะมานาเเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยสิธาเมจาปะยิทธิวาอันเยมัชัตตะเวรินโนสันตาติทันติโลกัสมิง เตปุมาจตุโยนิกาปัญเจกตะกจตตุโวกาลาสังสารันตาภาวะภาวยาตังเยปฏิธานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะชานิตันชานันติเทวาเตสังยิเวชยุงมยาสินานี้ปุญญานังอนุโมตทา นะโหนะเหตุมาสเพสัตตาสัธาโหดโนดูเอเวลาสุขะชีวิวันูเขมัปปะทัจะปักปนตุเตสาสาสิชตังสุภาแปรขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีทิ่สุดไม่มีประมาณจงเป็นมีจงเป็นผู้มีส่วนร่วมแห่งบุญที่้าพเจ้าทำแบดนี้และบุญทั้งหลายที่ข้าะเจ้าทำอื่นแล้วขอ คือชนเหล่าใดที่พูดเป็นที่รักกูมีคุณมีมีมมมมดาบันดาของของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าเห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์้งหลายที่ไม่เป็นอื่นกลางและมีเวียนตั้งในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพนว้วาได้ภบใหญ่สัตว์เหล่าใดประทับการให้สมบุญข้าพเจ้าแล้วสัตว์เหล่านั้นทรงองุทานทานเองเธอสัตว์เหล่าใดไม่ยอมกราบการให้มิ สัตว์เราได้ไม่ทราบการให้ส่วนบุญของเขาพเจ้านี้สัตว์ทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นขอเทีเมาจงใช้สัตว์เหล่านั้นเหตุคืออนุโมทานาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเป็นสุขเสขเม,อเ,มอเสมอเถิดและจงถึงทางเราเสียมเถิดข,ของความสวัสดีขอ,ของสัตว์เหล่านั้นจงสมเร็จเทิด ดูได้ว่าพระัจัดธิษฐานอนุานความเพียรนี้สรงให้บูชาพระนาตายณด้วยการสัตยาบดสมมพระสุภผลิตและพระคาถาเดานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอใพ้นทุกจัดภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางพระรักทางธรรมขอเทพเทวังหลายปโรหิโมทนาในการสวดสัตยามดมนธรรมะเหล่านี้เมื่อดโมทนาและปโรหิตอนุพรให้แก่ข้าพเจ้าพระปิตและวัตถุมงคลพระกิ่งพระริพินาโดยมือวิธีพระสมเด็จพระญาณสังวรรัตบวันิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ ที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยพาพแห่งพระปริศนะครัมงคลในพระคาถาต้าของทรัพสิท์ขอจงสอบและศักดิ์สิทธิ์ทุกการเทินสาธุ